อ้าวดูโดนครับโดนครับ สองตัวครับผมนะจังหวะนี้จังหวะนี้เวนเวนเวน ต้องได้แล้วล่ะครับ
Yeah, all day and all night,
สวยไม่มีมานา
stay up, it felt so right. We were so young.
สวย ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนกันด้วยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนะครับวันนั้นเนี่ยที่ผมเนี่ยได้แบบว่า stream เกม rov ไปเนี่ยผมก็คิดถึง rov เลยผมก็เลยกลับมาทำคลิปนั่นเองเนี่ย เอาจริงแล้วช่วงนี้ผมไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานนู่นงานนี่นะครับตามจริงแล้วผมขี้เกียจอะอะพูดตามตรงก็ได้มาวันนี้นะครับเราก็จะมาลง rank ใน rov กันนะครับซีซั่นนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมลง rank ไปแค่หนึ่งรอบเองนะฮะนี่เลย นี่และผมก็ชนะด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลง rank รอบที่สองเนี่ยผมจะชนะได้หรือเปล่าด้วยครับเฮ้ยอืมตอนนี้นี่ครับ rank ผมก็อยู่ Plat สามนะครับแล้วก็สามดาวนั่นเองเราจะไปดูกันว่าดาวที่สองของเราจะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับผมนะไปกันเลย เข้ามาอยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคผมก็จะเล่นเป็นตัวซานิสก็แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวซานิสเนี่ยมันเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วก็มั่นใจที่สุดนะครับ เพราะว่า rank อ่าจำพวกแพลตินัมโกหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะต้องเล่นตัวที่เรามั่นใจนะครับอืมมันไม่ได้ให้แบนตัวนะเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นตัวที่เราคิดว่าเราสามารถแบกได้นั่นเองนะครับผมก็จะเล่นตัวซานิสเป็นตัวที่ถนัดของผมเลยนะครับแล้วก็เล่นเป็นตำแหน่งของ jungle ด้วยนะครับโอเคจังหวะนี้ก็ขอเวลาฟาร์มก่อนก็แล้วกัน เอาล่ะเลี้ยวมาล่อเขาออกมาเลยจังหวะนี้แหละเฮ้ยชึบปึ๊บปึ๊บนี่ ผมบอกแล้วไงครับผมนะผมก็จะต้องเล่นตัวที่ผมแบบว่าชำนาญมากที่สุดนะครับโอเคเห็นไหมแบบว่า ชิวๆนะครับผมนะเล่นกับตัวซานิสของผมมันเป็นตัวถนัดของผมอยู่แล้วนะครับ มังกรตีไปตีไปฮึตีไป ที่แหลว <laughs> ผมชอบเรียกเขาอย่างนี้นะฮะซานิสมาซานิสมา อืมอ่าลุงกิลเดอร์เราเปิดมาแบบนี้ป๊าบ นี่สวยเลียวไหมทำได้ดีนะครับมาช่วยได้ตรงจังหวะพอดีนะครับโอ้โห เขาก็ฟาดอันติใส่เราพอดีเลยนะ ด้านบนของเราตอนนี้เกิดปัญหากันอีกแล้วนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับอืมมาหลอดมาอย่างนี้เอาล่ะฝั่งเราไปแข่งกันซะเยอะเลยนะครับน่าจะได้สักตัวสองตัวนั่นแหละแล้วก็เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหมายเอาไว้นะครับอาเลสเตอร์นะครับมากันซะอย่างนี้โอ้โอ้โอ้ลืมไปอ้าวดูโดนครับโดนครับ สองตัวครับผมนะจังหวะนี้จังหวะนี้เวนเวนเวน ต้องได้แล้วล่ะครับผมเพราะว่า เขาแทงให้สักขนาดนี้แล้วนะครับโอเคผมจะไม่ประมาทกับเกมนี้ก็แล้วกันนะครับเราก็ถอยมาเอามังกรก่อนก็แล้วกันแล้วก็ให้เพื่อนเราเอาป้อมไปมันจะได้แบบ สองอย่างอะไรทีเดียวนะครับได้ทั้งป้อมแล้วก็ได้ทั้งมังกรนะฮะ ถึงเราจะไม่ได้แบบว่าป้อมแต่เราก็ได้เลือดป้อมนั่นเอง นี่แหละคือกลยุทธ์ในการเล่นเกม rov ข้างล่างของเรานะครับตอนนี้เนี่ย เลี้ยวมะของเราก็โดนเก็บไปแล้วนะครับผมจะไปสู้กับ ซานิสนั่นเองได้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 เดี๋ยวจัดให้เลยเพื่อนเอ๋ยแต่ผมไม่รู้ว่าเลือดเขายังเหลือเยอะอยู่หรือเปล่านะฮะ มาสิ นี่ นี่ นี่ดีนะที่ของผมเยอะนะครับผมก็เลยสู้กับเขาไหวอยู่นะครับ อ่า ถอยก่อนถอยก่อนลิปโป้เปิดอันติแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้ผมได้อันติก่อนมามามา สวยฮะ ดีนะครับบอกแล้ว แต่ก็เมื่อกี้นี่คือใจเต้นตุบๆเลย ว่าจะออกมาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าการคำนวณหรือว่าคาดคะเนผมก็เป็นไปตามคาดหมายนะครับ ให้ ขอบัฟแดงก่อนละกันปึ๊บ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  แวนอยู่กลาง ตอนนี้เป็นตัวที่ดูดเลือดค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ถึงจะโดน nerf ไปค่อนข้างจะหลายรอบก็ตามนะครับผมก็ยังชอบเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถึกทนนานนะครับก็เลยชอบมากเลยเอาล่ะแวนของเราขึ้นด้านบนแล้วนะครับผมนะมาผมมาเสริมแล้วนะครับทำให้เราบุกได้ต่อเลยนะครับมาเลยมาเลย แวนน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะครับเฮ้ย ผมบอกแล้วไง เฮ้ยเกือบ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 ไป ผมเอาคาป้อมไงขอโทษด้วยนะ เฮ้ยคอมโบเดียวเขาไม่ตายด้วยนะครับ ดีนะที่ผมเลือดเยอะนิดนึงนะครับผมเขาก็เลยไม่ เอ่อออกมาเลยไม่เป็นอะไรฮะ แต่ว่าต้องฟาร์มก่อนนะครับเอ้าตรงกลางของเราผมเจอซานิส combo เดียวก็อาจจะจบได้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเลือดน้อย นั่นไงซานิสของเราก็โดนเก็บไปเหมือนกันนะเนี่ยใจเย็นสิใจเย็นสิใจเย็นสิ มาหลอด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 มาตรงนี้มาหลอดมาตรงนี้ อ่ะแก๊กดึงหน่อยแก๊กดึงหน่อย สวย ทำจังหวะได้ดีมากเลยครับ เอาละ มังกรต่อได้ไหม มังกรต่อได้ไหม อเล็กเตอร์ครับผมจังหวะนี้ สวยครับผม ดาว ดาวแรกของผมไม่ใช่ดาวที่สองเลยเออมันคือดาวที่สองของผมผมต้องชนะให้ได้สิครับ เอาล่ะตรงกลางมีคนไปแล้วนะครับผมก็จะมาเอามังกรต่อเลยนะครับเพราะว่ามันจะ ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ ยังไงผมรู้ว่าเกมนี้เรานำอยู่นะครับผมก็จะให้มันนำมากยิ่งขึ้นนั่นเองซานิสรู้สึกว่าจะเอาป้อมด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาป้อมด้านบนเลยถึงแม้ว่า carry เราจะทำป้อมเออตรงกลางต่อสักนิดนึง มาหลอดมานะฮะยังพอไหวอยู่นะครับป้อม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  เอาละจังหวะนี้ก็ไม่ทันแล้วนะมาหลอดถือว่านาคาดอย่างมหันเลยปึ๊บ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 สวยครับนี่ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมอเล็กเตอร์มาต่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยเกือบไปดีนะเขาเขาใช้ blink นะฮะไม่งั้นคือไม่รอดอย่างแน่นอน ขอมานะ buff แดงก็แล้วกันตอนนี้คือ mana ผมหมดแล้วนะครับผมอาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะกลับไปเอา mana ก่อนก็แล้วกันถอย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 อืมอย่าตามนะอย่าตามนะเดี๋ยวมีสวนนะเดี๋ยวมีสวนเอาละขอเก็บ mana ก่อนก็แล้วกันนะครับปึ๊บ ปั๊บครับพอเวลาที่ผมบวกนะผมจะตั้งใจเล่นแบบสุดๆเลยนะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยสนุกนะครับ ตอนนี้รอ ulti ก่อนนะครับเก้าวิอ่ะเจ็ดวิรอก่อนรอก่อนแวนแวนแวนข้างบนแวนข้างบนอ่า เสร็จกันครับผมโอ้ยแต่มาหลอดมาโอ้มากันเยอะเลยถอยก่อนจ้าโอ้โหมากันเป็นขบวนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ้อมๆไปเก็บแวนก่อนนะครับ แวนน่าจะอยู่สักแถวๆนี้อ้าวเดี๋ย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 ว นั่นไง เก็บแวนไม่น่าจะได้นะ
An enemy has been defeated.
แวนไม่มีมานะ สวย
Defeated.
แปดคิวเลยครับผมนะก็ยังได้อยู่ ปึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวผมคิดว่าเขาน่าจะล็อกผมนะครับถ้าผมเข้าไปในป้อมนะฮะโอเคแต่ว่าผมจะให้คนอื่นเขาเข้าไปก่อนนั่นเองเพราะว่าเขาจะล็อกผมนั่นเองมีอเล็กสเตอร์แล้วไงเหรอครับ คอยดูนะคอยดูนะ นั่นไงนั่นไง ว่าแล้วว่าแล้วอเล็กเตอร์เป็นตัวที่เคลียร์ creep ค่อนข้างจะไวนี่ครับโอเคเอาล่ะงั้นเราก็จะไปเอามังกรต่อเลยนะฮะ สามวิสองวิเดินไปก็เกิดพอดีนะครับโอเค เกิดมาไม่ต้องลืมตาดูโลกหรอกตายไปซะ เลี้ยวมาเลี้ยวมาสวยครับปึ๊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 บนี่โอเคต่อไปนะครับเราก็มาเคลียร์ creep ตรงนี้ต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ mana น่าจะเกิดแล้วนะครับ ดูจากลักษณะนี้คือผมไม่ค่อยมีไอ้นี่นะครับผมนะ mana ผมก็เลยไปช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะ มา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 ตรงกลางกันหน่อยไหมถ้าเอามาตรงกลางบวกกันเราชนะได้นะเพื่อน ซานิดเหรอ สวยดูสวยครับ ทำดี ทำดี ดูสวย ดีเลย จบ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  แบบนี้คือจบได้เลยนะครับ อ่า ทำได้ดีครับ Legendary นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เขาก็เหลือแค่ตัวเดียวนะ เหลือแวนตัวเดียวนะครับ ผมเข้าไปโดด กระโดด เออ ฟาดขาป้อมก็น่าจะตายแล้วนะ เขาไม่น่าจะออกมาสู้แล้วนะครับผมนะ มาแล้วเวน สวย <laughs> โอเค มันรู้สึกว่าตื่นเต้นยังไงยังไงไม่รู้เลยเนี่ย มากันเยอะเลย ใจเย็นใจเย็น อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ไหวแล้วนะ คือไม่ไหวจริงๆ ถอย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  ไม่ไหวกันจริงด้วย ถอยถอย เอาสิ จบครับ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลย ผมไม่รู้ว่า อ๋ออ๋ออ๋อป้อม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 โดนผมอยู่ ผมไม่ไหวอะมามามาได้ยังได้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 อยู่ได้อยู่ นี่ครับผม โอเค ก็จบจนได้เลยครับผมนะ ก็ลุ้นมากๆเลย มันเป็นแรงค์ที่ค่อนข้างจะไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยแบบว่าดูเหมือนเราเนี่ยเก่งนะครับ ที่จริงผมก็ไม่ได้เก่งหรอกนะครับ มันแรงค์มันต่ำผมก็เลยเล่นได้แบบง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง เอ็ม วี พี ก็ไม่น่าจะรอดจากฝีมือผมไปได้หรอกนะครับ มาดูกันเลยว่าผมจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่านะครับ ดาวที่สองของผมนะครับ นี่ก็ อ่าดาวนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ หนึ่งจุดสาม เลยนะครับ ได้รับคะแนนด้วยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ นี่ มาดูกันนี่ครับ ว่าผมจะได้เท่าไหร่ นี่ครับผม ได้นี่ด้วยนะฮะจำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไร แล้วก็มาดูกัน เอ็ม วี พี วินกับเรานั่นเอง ใช่ ก็ได้ไปทั้งหมดอยู่ สิบห้า คิวนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือ สี่ครับ โอเค ตายสูง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ฝีมือก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ย โอเค นั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ กด ซับสไครบ์ ให้กับ เอ่อ กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะ สำหรับในวันนี้ก็คือขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
It's the dream.